วันนี้เรามาดูกันนะว่า โอ๊ย จะจัดดอกไม้สีอะไรดี นี่ตั้งสามวันแล้วนะ ดูดีดอกไม้อะดอกกุหลาบอะในสวนหลังบ้าน สามวันแล้วยังไม่ยังไม่โรยเลย แล้วหอมมาก ชอบมาก นี่นะบริเวณบ้าน ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้คือมิกกี้ มิกกี้คือเพื่อนของเรา เพื่อนของเราที่เรารัก มันก็อันนั้นก็ข้างนอก ข้างนอกก็มีแบบ ไม่มีอะไรมาก นี่ก็คือเราทำเองเนี่ย เนี่ยเราก็มาจัดแต่งเอาว่า เฮ้ย เราจะทำแบบให้ผ้าม่านบางวันเราก็เบื่อบางวันเราก็เปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราทำเองหมดเลย เนี่ยเราทำเองได้ เราจัดเองได้ เราทำสองผืน อันนี้แล้วก็ผืนนอก ทำสองผืน นี่คือการจัดดูว่าการตกแต่งบ้านเนี่ย เราจะตกแต่งยังไง ยังไงให้เข้าสีกัน หมอนอะไรอย่างเงี้ย เราจะให้เข้าสีกัน แล้วก็สีบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แล้วก็ดูว่า เออ มันจะเข้ากันไหม สีฟ้า เราก็มีสีฟ้าที่ประตูนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบว่าให้มันแมทเข้ากันนะ เดี๋ยวนั่น อันนั้นที่ ที่ ที่ ที่ห้อยที่หน้าต่างเนี่ย เราก็ทำเองนะ แล้วก็อันนี้ก็คือแบบ เราทำเอง มันก็ลง มันไม่เยอะ แต่ว่าถ้าไปซื้อข้างนอกก็ประมาณห้าหกพัน ก็เลยแบบว่าทำเองดีกว่า เนี่ย คลิปนี้แค่นี้กัน